หวัดดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องนี่เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ มารายงานตัวกับพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องยายแดงมื้อนี้ยายแดง พามาดูอั่น ชาวนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นหว่านข้าวค่ะ เพิ่นอันนี้เพิ่นกำลังสิหว่านเนาะค่ะเนาะ กำลังสิหว่านแล้วก็ ทางล่างไปหั้นก็เป็นภูเขาค่ะภูเขาลูกนี้เป็นรูปภูช้างเด้อค่ะเด้อเป็นรูปแบบช้างเนาะค่ะเนาะ อันก็เป็นแบบธรรมชาติแต่ว่า อัน ผู้เฒ่าผู้แก่พาเอิ้นภูช้างค่ะ อยู่บ้านพระเวียดค่ะบ้านพระเวียด อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอั่นน้ำพุน้ำลาวค่ะ ก็เป็นมีเป็นที่ท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะน้ำพุน้ำลาวก็เป็นที่ท่องเที่ยวแต่อันนี้เป็นภูเขาเนาะค่ะเนาะ ภูเขา ฝนฝนตกค่ะฝนตกปรอยๆค่ะ ดูแหมพี่น้องพู้นนะ อัน เป็นรูปภูช้างเด้ออันตรงมองเห็นหัวนี่ก็คือภูช้างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามัน ผู้เฒ่าผู้แก่พาเอิ้นมาเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็หว่านข้าวค่ะ บางคนก็อิดำเอาบางคนก็หว่านเอาเนาะค่ะเนาะ ฝนกำลังตกปรอยๆก็ดีใจนำอัน อันยายแดงก็ดีใจกับชาวนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่น รอ ฝน แต่ว่าอัน แต่ว่าแถวแถวบ้านพระเบียดนี่เพิ่นต้อง ถึงฝนฝนบ่ตกแต่น้ำก็ ตลอดปีเนาะค่ะเพราะว่าน้ำเพิ่นผุดมาจากมาจากน้ำพุน้ำลาวผุดตลอดปีค่ะ แต่ว่าฝนตกนี่ก็อิผุดหลายแด่เนาะค่ะเนาะแต่ ขนาดตอนแลงยังตกยังยังยังผุดบ่เซาเนาะค่ะเนาะคือได้ใช้น้ำตลอดเนาะค่ะก็หลายหมู่บ้านที่ได้ใช้น้ำ กับอันน้ำพุทับลาวนี่ค่ะผุดตลอดเลยค่ะ อันแถวๆนี้เพิ่นก็ น้ำบ่อึดค่ะน้ำเพิ่นมีบ่อึด เพิ่นทำนาได้ตลอดถึงฝนบ่ตกก็ทำนาได้แต่ว่ามันก็ ก็ยัง ก็ดีเนาะค่ะเนาะถ้าฝนตกมาก็อีดีอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น ตรงภูภูเขาที่มองเห็นนี่ก็เป็นป่าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนยายแดงก็หาหน่อไม้แถวนี้เนาะค่ะ หาหน่อไม้กินแหน่ยายแดงบ่ค่อยได้หาขายเนาะค่ะก็ขึ้นไปหากิน หลายหลายค่ะเวลาฝนตกเวลาหน้าฝนนี่ อัน หน่อไม้หลายเนาะค่ะเนาะแต่เดี๋ยวนี้ยายแดงบ่ได้ขึ้นไปดอกค่ะ ยายแดงบ่ ยายแดงยายแดงบ่ได้ขึ้นไปหาเนาะค่ะเนาะแต่ก็หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะว่าหน่อไม้หลาย อันยายแดงก็มาดำนาแถวนี้น่ะ บ้านยายแดงเงินปักนาเนาะค่ะ แล้วก็อันพอปักนาแล้วยายแดงก็ไป อันหาหน่อไม้อะไรประมาณนี้เนาะ น้ำก็มีค่ะถอยหลังมานี่ก็เป็นน้ำคลอง น้ำก็น้ำก็ผุดออกมาจากมาจากไอ้อะไรวะ น้ำพุทับลาวก็เป็นน้ำคลองออกมา คือน้ำน้ำเพิ่นบ่บ่ขาดเนาะค่ะเนาะน้ำเพิ่นบ่ขาด ก็อยู่บ้านพระเบียดเนาะค่ะเนาะเอิ้นบ้านพระเบียด อัน อันอยู่ขอนซานนี่ค่ะ จ้าก็ เอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ได้ จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้าจะทำคลิปใหม่ๆต่อไปให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ จ้าคิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนเด้อค่ะ คิดฮอดพี่น้องหมดทุกคน อัน เดี๋ยวยายแดงไปหาพี่น้องเนาะค่ะเนาะตอนนี้ไปบ่ค่อย ได้ปานใดก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไปหาพี่น้องเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวยายแดงนี้ อัน ยายแดงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าก็ฮ้องฮึมๆอยู่ยายแดงก็เป็นตาย้านเนาะค่ะก็ดูไว้ก่อนนะลมพัดวีๆเนาะค่ะเนาะ ลมพัดวีๆอยู่ จ้าก็คิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนนะจ้าให้พี่น้องเราโชคดีมีชัย อันทำอะไรก็ให้ปังๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้าพี่น้องก็ได้ มีแต่สิ่งดีๆทำดีคิดดีทำดีจ้าสวัสดีจ้า